สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะในรายการทิตฐิตาจะจบเคนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวสไลม์งั้นมาดูกันเลย ใครดูคลิปหมาไปมั่งคลิปหมา งั้นเดี๋ยวมาดูสไลม์กันเลยนะไม่ต้องเหม็นมากนี่นะคะ สไลม์ เห็นกันไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ เห็นกันเปล่ามืออาจจะบัง สไลม์จะเล็กหน่อยนะ หน่อยนี้ยืดยาวมาก ดูดิ ประมาณเนี้ยดูดิ ยาวมากยาว คือเดี๋ยวบางคนถามว่าแผ่บางใช่ไหมเดี๋ยวแผ่ให้ดู ก็แผ่ได้นะ แต่ว่าขาด เดี๋ยวจะแผ่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เอ๊ เห็นกันเปล่าเนี่ย โอเค วิธีทำสไลม์นะคะ ก็จะใส่กาวแล้วก็ส่วนผสมของน้ำยาทำสไลม์นะคะ ก็ต้องเป็น ครีมน้ำบีไนแล้วก็แป้งโยคีนะคะ ก็เป็น แพรซ่านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าถ้า ซับสไครบ์ หรือติดตามเนี่ย ถ้ากด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากเนยนะคะ คือถ้าวันนี้นะคะไม่บันเทิงหรือว่าเสียงในเบามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะเนยเป็นไข้อยู่ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนยจะลองมา ทำอะไรให้บันเทิงบันเทิงดูนะคะ งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ